ทายรูปผลไม้
อีกแล้วเหรอ
ดีกว่าเริ่ม
อ่ะมาทับทิม
ทับส้ม
ทับส้มน้อยหน่าน่าเกลียดมาก ไม่ใช่ส้มโอแน่นอน
มะม่วงเหรอเฮ้ยยากกว่า
แก้วมังกร ขอแพ้ตั้งแต่เริ่ม บานาน่ากล้วย
อันนี้ก็กล้วยอ่ะ
มันจะเป็นอะไรไปดีวะข้าวโพด
โอ้ เหม่อยิ่ง แตงโมเหรอส้มเหรออะไรอ่ะเอาแตงโมเอาแตงโมไป
ส้ม แตงโมอะ ทุเรียน
เลิ
แม่งโคตรจะไม่ make sense อะเป็นบางทีอะ
ก อะไรอ่ะมันยากเกินอ่ะแตงโมอ่ะแตงโมอ่ะอ่ะไปหนึ่งสองสาม
สับปะรดปะ เออสับ
ฮะพี่ได้ผลไม้เหรอ
พริก
แตงโมยังอยากเรียกแตงโมรอบนี้ต้องแตงโม
องุ่นไป
อ่ะ
มั่วไปเลยถูกแล้วหนึ่ง
แล้วแตงโมต้องมา
สับปะรดอะ
อ่ะสับปะรดด้วยค่ะ
ทุเรียนมากเงาะ
เงาะ อะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่อ่ะ
สับปะรด
เอาถูกอ่ะ
มะพร้าว
แอปเปิ้ล
มะพร้าว เล
ส้มิ
ศส้มมีหัวเนาะ
เชอรี่ โอ้ยเกมอะไรวะเนี่ย
แอปเปิ้ลนะแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะพร้าวเมื่อกี้เพิ่งตอบ
อันนี้มันเป็นอันนี้ไม่ได้เรียกเกมทายมันเรียกเกมเดา
นะคะใครจะทายถูกแต่หนูทายถูกนะสองสามคำวันหลังไม่ต้องให้เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
เออ เออ